เปิดเผยขุมพลังที่โคตรบั๊กของ bartholomew kuma ชายผู้เสียสละและถูกตัดบทจากอาจารย์โอดะ กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นรายการเปิดเผยขุมพลังของตัวละครนั่นเองแหละครับ และตัวละครที่ถูกเปิดเผยนะครับก็คือคุมะจาก One Piece นั่นเองนะครับ เป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยรู้จัก skill ของเขาเลยว่ามีความสามารถแบบใดบ้างนะครับ และก็แน่นอนถ้าหากไม่ค่อยรู้จักกันแล้วเนี่ยผมก็จะมาทำการเปิดเผยให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันทั่วหน้านะครับว่า bartholomew kuma เนี่ยมีความแข็งแกร่งและความสามารถอยู่ในระดับใดนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับ การให้กำลังใจที่ดีเนี่ยก็คือการกดติดตามช่อง YouTube Anime Battle นั่นเอง เริ่มต้นมาที่ mini story เล็กน้อยของตัวคุมะกันดีกว่านะครับ คุมะเนี่ยเขานะครับเป็นหนึ่งใน7เทพโจรสลัดนะครับ แต่ก็เป็นอดีตไปแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย7เทพโจรสลัดก็ได้ถูกยุบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตัวคุมะเนี่ยเขานะครับยังเป็นหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของกลุ่มกองคณะปฏิวัติอีกด้วยนะฮะ เป็นหัวหน้ากองทัพปฏิวัติคนหนึ่งนะครับที่ตัวของดากอนเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็รักมากๆเช่นกันนะ ถึงแม้ว่าฉายาของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นคุมะจอมป่าเถื่อนนะ แต่ในใจลึกๆแล้วเนี่ยนะครับคุมะเป็นคนดีนะ และในภายหลังนะครับเขาเนี่ยได้ถูกดร.เวกพังนะครับปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้เป็นแปซิฟิกตาซีโร่นะครับหรือก็คือ PX0 นั่นเองนะครับแน่นอนว่าความทรงจำของเขาเนี่ยก็จะหายไปด้วยนะครับและหลังจากนั้นสักพักหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของคุมะเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณมากๆกับกลุ่มหมวกฟางของลูฟี่เลยนะครับคือเขาเนี่ยคอยเฝ้าเรือให้ตัวของพวกลูฟี่นะครับกลับมาจากการฝึกนะและหลังจากนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้หายไปนะครับจนมาโผล่อีกทีนะครับก็พบว่าเขาเนี่ยเป็นทาสให้เหล่ามังกรฟ้าแล้วนะ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับซาโบที่ไปสืบเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้เจอเข้ากับคุมะนะครับแล้วก็เขาเนี่ยได้ทำการช่วยตัวของคุมะนะครับออกมาด้วยนะ แต่หลังจากช่วยออกมานะครับสักพักหนึ่งเนี่ยคุมะนะครับรู้สึกตัวขึ้นนะเขาเนี่ยก็ได้ teleport นะครับกลับมายังแมริจัวเหมือนเดิมมันจะช่วยไปทำไมนะ มาดูกันที่ด้านความสามารถทางกายภาพของคุมะกันเลยดีกว่านะครับความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพของคุมะเนี่ยนับได้ว่าคุมะนะครับเดิมทีแล้วเนี่ยแม้ไม่ได้ดัดแปลงตัวเขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางกายภาพเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยสูงถึง7เมตรเลยนะครับความกำยำความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยคือสูงอยู่แล้วนะฮะเหนือมนุษย์อนาเนี่ยไปหลายเท่าแล้วนั่นเอง ในส่วนทางด้านความเร็วนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวของคุมะเนี่ยมีความเร็วที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่านั่นน่ะจะเป็นความสามารถของผลปีศาจนะครับแต่มันก็คือกายภาพของเขาที่รวมเข้ากับร่างกาย ในส่วนทางด้านความทนทานของคุมะนะครับนับได้ว่าคุมะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความทนทานเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียว แต่ภายในฟีดเนี่ยยังไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนอะไรมากนักนะครับเพราะว่าตัวของคุมะเนี่ยไม่ได้โดนตื้บให้เราเห็นเน้นๆนะครับซึ่งเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมก็พูดอะไรได้ไม่มากนะ แต่ให้การไว้ว่าตัวของคุมะเนี่ยมีความทนทานเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับมาดูในส่วนทางด้านฮาคิกันดีกว่านะครับฮาคิตรงนี้เนี่ยยังไม่เปิดเผยเลยสักนิดเดียวนะครับแต่จะให้การไว้ว่าฝีมือของตัวคุมะเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวของซาโบนะครับผู้ที่ใช้ฮาคิเกาะและก็ฮาคิสังเกตเนี่ยแข็งแกร่ง มากๆนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นฟีดยืนยันแล้วว่าในอดีตเนี่ยตัวเขานะครับก็เป็นถึงหัวหน้ากองคณะปฏิวัติด้วยนะและความแข็งแกร่งเนี่ยยังเป็น top top ด้วยนะเพราะงั้นนะครับถึงแม้ว่าฮาคิจะยังไม่ได้เปิดเผยอย่างชัดเจนนะแต่ผมก็จะอาจจะระบุว่ามันอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็น maybe ไว้ก่อนมาดูในส่วนความสามารถหลักๆของ bartholomew kuma ดีกว่านะครับว่าเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างแน่นอนนะครับว่าผลไม้ปีศาจที่ตัวของคุมะได้กินเข้าไปเนี่ยนะครับโดยผลไม้ปีศาจนี้มีชื่อว่าผลนิคิวนิคิวนะครับซึ่งจะเป็นผลอุ้งเท้านะครับและเป็นสายพารามิเซียอีกด้วยนะครับโดยความสามารถของผลนี้นะครับจะสามารถผลักดันเนี่ยได้ทุกอย่างแม้แต่อากาศนะครับและอากาศที่เขาเนี่ยได้ทำการผลักนะครับก็จะพุ่งไปด้วยความเร็วแสงและผ่านตัวของคู่ต่อสู้เนี่ยและสร้าง damage ความเสียหายอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับในส่วนถัดมานะครับจะเป็นท่าโจมตีสุดรุนแรงของคุมะเลยนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยมีชื่อว่าอุซุช็อคนั่นเองนะครับจะเป็นการอัดอากาศนะครับสร้างคลื่นพลังมหาศาลซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าคลื่นพลังนี้เนี่ยเต็มไปด้วยพลังทำลายมหาศาลเลยนะครับกระแทกออกมาทีนึงเนี่ยเรียกได้ว่าสร้างความเสียหายทั้งเกาะเลยทีเดียวในส่วนความสามารถถัดมานะครับก็คือการสะท้อนการโจมตีนะครับแน่นอนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการผลักสะท้อนการโจมตีออกไปทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการปล่อยคลื่นไฟมาหรือการโจมตีด้วยกายภาพเตะต่อยต่างๆนะครับทุกอย่างเนี่ยจะถูกตัวของคุมะนะครับสะท้อนหรือดีดออกไปทั้งหมดเลยนั่นเองเอาง่ายๆนะครับคือการโจมตีเนี่ยจะไม่ได้สร้างความเสียหายหรืออะไรต่างๆให้ตัวของคุมะเลยและต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกหนึ่งความสามารถที่ผมลืมบอกไปก็คือพลังของเขาเนี่ยนะครับเมื่ออัดอากาศไปแล้วนะครับการโจมตีนั้นเนี่ยจะไม่สนว่าคุณเนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหนหรือว่ามีเกราะหนาแค่ไหนนะครับซึ่งมันจะผ่านทุกอย่างเลยเอาง่ายๆนะครับก็คือเป็นการโจมตีเนี่ยที่ไม่สามารถป้องกันได้นั่นเองแม้จะมีเกราะนะครับก็ทะลุไปเลยในส่วนถัดมานะครับจะเป็นการวาร์ปของคุมะนะครับซึ่งคุมะเนี่ยเลือกที่จะวาร์ปตัวเองก็ได้วาร์ปตัวของเพื่อนก็ได้หรือวาร์ปคนอื่นก็ได้นะครับโดยเอาง่ายๆนะครับคือเขาเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้อิสระคือวาร์ปตัวเองเนี่ยไปได้ทุกที่เลยและเร็วกว่าการเคลื่อนที่ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงนะครับคิซารุเนี่ยก็ยังอึ้งเลยนะครับตัวเองเนี่ยเป็นถึงความเร็วแสงนะครับแต่อึ้งกับความเร็วของคุมะเลยนะครับซึ่งคุมะเนี่ยเฮียแกนะครับก็วาร์ปมากระซิบหูตัวของเลเล่นะครับโดยไม่สนอิดสนผมโดยไม่สนหน้าพลเรือเอกเลยอยู่ดีก็วาร์ปมาขั้นกลางเลยนะฮะในส่วนความสามารถต่อมานะครับก็จะเป็นความสามารถหลังจากที่คุมะเนี่ยโดนดัดแปลงเป็นแปซิฟิกตาซีโร่ไปแล้วนะครับซึ่งก็คือการปล่อยลำแสงนั่นเองนะโดยแสงที่ถูกปล่อยออกมานะครับจะเป็นชนิดเดียวกันกับตัวของคิซารุเลยนั่นเองและในส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับตัวของคุมะเนี่ยสามารถผลักดันเอาความรู้สึกความเจ็บปวดความนึกคิดต่างๆนะครับจากภายในร่างกายเนี่ยออกมาได้ทั้งหมดเลยเอาง่ายๆนะครับก็เป็นการผลักดันพวกนามธรรมเนี่ยออกมาได้จริงๆนะฮะโดยพวกนามธรรมเนี่ยก็เป็นพวกความรู้สึกอารมณ์ต่างๆนั่นแหละครับซึ่งคุมะเนี่ยสามารถผลักดันได้หมดเลยและนี่เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ชัดเจนม มากๆนะครับในการแตะนามธรรมได้ซึ่งก็คือตัวของ bartholomew kuma นั่นเองนะครับโดยเขาเนี่ยสามารถแตะต้องนามธรรมได้จริงๆนะฮะและยังทำให้นามธรรมเนี่ยนะครับกลายเป็นรูปธรรมที่สามารถสัมผัสได้อีกด้วยนะเรียกได้ว่าเทพจริงๆนะครับความสามารถของคนคนนี้และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความสามารถและขุมพลังของตัวคุมะนั่นแหละครับตัวที่โคตรบั๊กภายในเรื่องเลยถ้าไม่ถูกตัดบทเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีสงครามหนักๆแน่นอนนะฮะและสุดท้ายนี้นะครับยังไงเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่นั่งรับชมนะครับขุมพลังของตัวละครของเราเนี่ยจนจบคลิปนะครับยังไงถ้าหากใครเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย